สวัสดีครับผมเฮง154 Car นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำรถที่เราขายอยู่ตอนนี้นะครับ คันนี้เลยครับ Lexus RX 270 ครับ Option Premium รถคันนี้จดทะเบียนปี 2016 นะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปเลยนะ เอาละครับเราก็มาดูเรื่องของภายนอกก่อนนะ ก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับ คันนี้เป็น Lexus RX 270 Option Premium นะครับคันนี้ออกศูนย์ Lexus ประเทศไทยนะครับ เป็นรถผู้บริหาร นั้นเรื่องการดูแลรักษาไม่ต้องห่วงครับดูแลดี นะครับเข้าศูนย์ดูแลตามระยะแต่พอถึงเวลาเขา พอเป็นรถผู้บริหารเนี่ยพอถึงอายุของเขาเนี่ยเขาก็จะต้องเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภายนอกก็สวยตามนี้ ถามว่ามีชนไหมร้านผมรับประกันให้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะไม่ขายรถชนแต่เรื่องมีทำสีมาบ้าง นิดหน่อยอันนี้ธรรมชาติของรถมือสองต้องมีนะครับก็มีฝากระโปรงหน้ากับกันชน นะครับซึ่งทำมานะ แล้วก็นี่ครับ ล้อแม็กยังเป็นของเดิมอยู่ยางของ Bridgestone นะครับ ใช้ดีอีกนาน แล้วก็ระบบต่างๆพวกช่วงล่างพวกอะไรพวกนี้ก็ยังเป็นของ Lexus แท้อยู่นะครับไม่ได้มีการ modify อะไร นะภายนอกก็ สวยตามนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ก็ นี่ครับเดิมน็อตไม่มีแกะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับฝาเดิมของเขาเลย รถหรูก็จะมีอะไร เนี่ย ปิดห้องเครื่องไว้หมดเลย นะครับ แต่เครื่องดีครับยังดีทุกอย่างยังเป็นของเดิมหมดมีประวัติเข้าศูนย์ให้ตรวจสอบนะครับ รถไม่เคยชนอย่างที่แจ้งไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูฝาท้ายกันนะครับคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ แตะปุ๊บเปิด อย่างนี้เลย นี่ครับท้ายเดิมน็อตไม่มีแกะ ท้ายเดิมน็อตไม่มีแกะนะครับตัวบังสัมภาระก็ยังอยู่ สติกเกอร์ครบ นะครับมี ซับวูเฟอร์ให้ข้างหลังด้วยครับ อุปกรณ์แล้วก็ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับ มีตัวปิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะครับ รถท้ายเดิมครับไม่เคยชนไม่เคยอะไรอย่างที่บอกร้านผมไม่ขายรถชนอยู่แล้ว นะครับ นี่สวยเลยทีเดียว อันนี้ก็ภายในรถนะครับ เบาะคู่หน้าสวยอย่างนี้เลย นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับแล้วก็มี memory ให้3จุด นะครับ ก็คือ เมมได้3แบบว่ากันเถอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีตัว command สำหรับควบคุมจอตรงนี้ นะครับพวงมาลัยก็มีปุ่มต่างๆไว้ควบคุมระบบของตัวรถนะครับ มี Cruise Control นะครับและพวงมาลัยสามารถปรับสูงต่ำด้วยไฟฟ้าได้ที่ตรงนี้เลย นะครับแล้วก็เป็นปุ่ม Push Start สวยนะ <laughs> ชอบ นี่ครับ หลังคาสวยไม่มีรอยเลยนะครับ แล้วก็ เบาะหลัง พับได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาเอาขึ้นก็ขึ้นจากตรงนี้ได้แต่เวลาเราพับเนี่ยเราพับจากด้านหลังได้เลยนะมันจะมีปุ่มให้พับอยู่เดี๋ยวผมไปทำให้ดูอันนี้นะครับ พับแบบ 60-40 ได้นะครับเบาะหลัง พับได้ตรงนี้เอาขึ้นได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เบาะก็สามารถยกขึ้นได้เลย ปึ๊บ ยกขึ้นอย่างนี้เลยได้เลยแต่สมมุติถ้าเราอยากจะพับ จากตรงนี้ก็ได้ ก็คือดึงกระเดื่องตรงนี้ เขาก็พับลงมาอย่างนี้ได้เลยหรือเราจะไปพับจากปุ่มตรงนี้ก็ได้ นะครับตรงนี้มองไม่เห็นนะมืดเดี๋ยวเปิดจากฝาท้ายดูจะง่ายกว่า นะ หรือเราจะพับแค่นี้ก็ได้ ตรงนี้ วางลงก็ได้เป็นที่เท้าแขนก็ได้นะครับ ขอเปิดฝาท้ายก่อนเดี๋ยวพับเบาะให้ดู เปิดฝาท้ายไฟฟ้าเปิดขึ้นมาปึ๊บ นี่เราจะเห็นเบาะนั่งอยู่นี้ใช่ไหมที่เราเห็นตัวเนี้ย เป็นตัวง้างนะครับเราสามารถง้างตรงนี้เพื่อพับเบาะได้เลย นะครับ เราก็ ง้างตรงนี้ ปึ๊บเบาะก็พับลงไปแล้วอุ้ยถ่ายไม่ทัน อ้าวฝั่งนี้แล้วกัน ง้างนะครับปุ๊บเบาะก็พับลงไปเลยอย่างนี้ สะดวกดีเหมือนกันนะครับเวลาเราจะของขึ้นรถอะไรเงี้ยก็พับตรงนี้ได้เลย นะอ่ะโอเคเดี๋ยวขอปิดฝาท้ายไฟฟ้าก่อน นี่ แล้วก็เป็นประตูดูดปุ๊บดูดเข้าไปก็จะสนิทเลย ทีนี้ นี่ครับ เบาะคู่หน้าถ้ามองจากฝั่ง คนนั่งข้างอะนะ ก็ยังสวยอยู่แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่นะสำหรับเบาะคู่หน้านะ แล้วก็คู่มืออะไรต่างๆอยู่ในนี้ครบหมดนะครับ คู่มือต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ อันนี้ยังไม่หมดนะยังมีในนี้อีก2เล่ม คู่มือโคตรเยอะเลย เจ้าของเขาเก็บไว้หมดอะอย่างว่าเนอะเป็นรถผู้บริหาร นะครับเขาก็จะเก็บอะไรพวกนี้ไว้ครบ ก็ถือว่าเป็นรถสภาพดีที่เขาขายก็เพราะมันถึงอายุ ตามอายุของเขาเขาก็ต้อง เปลี่ยนรถนะครับประมาณนั้นนะอ่ะโอเคเก็บไป อันนี้ก็จะเป็นเบาะ คู่หลัง ก็ยังสวยอยู่เลยนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีอะไร ทีนี้เราจะมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ คุณภาพหนังของ Lexus นี่ไม่ต้องพูดถึงโคตรนุ่มจับไปนุ่มทุกที่เลย โคตรดี เราก็เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดปุ่ม start 1 2 3 ติดแล้ว นะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์ นะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์เลย รถดีทีเดียวเดี๋ยวผมจะเร่งให้ฟังเสียงเครื่องนะครับขอเปิดกระจกแป๊บหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับมี Navigator นะครับ มี กล้องมองหลังนะครับ แล้วก็มี ระบบแอร์มันดิจิตอลนะครับแอร์เย็นใช้ได้ทุกอย่าง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว command นะครับเราสามารถเลื่อนปุ่ม ต่างๆบนจอได้เลยไม่รู้จะถ่ายอย่างไง อันนี้อ่ะเป็นว่ากดตรงนี้เห็นว่ามันจะมี cursor คล้ายๆกับเมาส์อ่ะเนี่ยมันก็จะปุ๊บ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 ไปเรื่อยแล้วก็ ปุ๊บเส้นทางอะไรก็ว่ากันไป นะครับส่วนจอเนี่ยเวลาเราถ่ายวิดีโอจะเห็นมัน วิ่งเลื่อนๆเลื่อนๆนะ เพราะ จอนี้เป็นจอตรงนี้นะครับเห็นมีรอยเลื่อนเลื่อนเห็นไหมเลื่อนอย่างนี้เพราะจริงๆอ่ะเป็นจอ LED นะครับมันจะมีการสั่นไหวตามเวลาถ้ามาดูของจริงอ่ะ ถ้าดูด้วยตามนุษย์อ่ะมันจะไม่มีเส้นเลื่อนอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดถ่ายวิดีโอมันจะเห็นเส้นเลื่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของไฟที่เป็น LED มันจะมีการสั่นพ้องตามเวลานะครับก็มาดูที่ตัวจริงก็จะไม่มีการเลื่อนนะครับ แล้วก็เบาะเป็น Welcome Seat แต่เดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะต้องถ่ายออกจากนอกรถ ไปถ่ายให้เห็นมันจะเห็นชัดกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองระบบ Welcome Seat ให้ดูนะครับตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะพวงมาลัยกระเบาะอยู่ในจุดที่เราเซตเอาไว้เพื่อให้เราขับรถได้ทีนี้พอเรา ต้องขอเข้าไปนั่งในรถก่อน พอเรากดเบรกนะครับกดดับเครื่องปุ๊บ สังเกตนะครับพวงมาลัยจะถอยลงเบาะถอยออกอย่างนี้ ให้เราลงรถได้ง่ายขึ้น แล้วถ้าเราสมมติเราสตาร์ทเครื่อง สมมติเราเข้ารถมาจะขับรถอย่างเงี้ยเราก็สตาร์ทรถ นี่ครับพวงมาลัยจะดันกลับเข้ามาเบาะก็เข้าไปในจุดที่เราเซตเอาไว้มันจะเลื่อนนิดนึง เพื่อเราใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ ถึงว่านะรถหรูมันก็อย่างนี้แหละ ออกห้าง3 ล้านกว่าราคาเหลือแค่600,000 กว่าบาทตอนนี้ โคตรคุ้มเลย ได้เครื่อง 2007 แล้วเป็นตัว6 เกียร์ด้วยนะ ก็ช่วยทำให้อัตราสิ้นเปลืองมันน้อยลงนะครับ นะถอยออกโคตรดีลงสบายเบาะนุ่มเหลือเกินปรับไฟฟ้าอีก3จุด โอ้ ครับพอดูจบแล้วอยากได้ไปใช้ต้องทำยังไง ไม่ยาก สำหรับท่านที่อยากจัดไฟแนนซ์ก็คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะ จัดได้เต็ม 100% ราคารถเลยส่วนเอกสารของแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละกลุ่มบ้างอย่างเกษตรกรทำงานประจำทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันก็จะมีเอกสารที่ต่างกันในแต่ละกลุ่มนะครับ ก็อยากจะให้ add ไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามกันเรื่องของเอกสาร นะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปนี้แต่ถ้าสำหรับใครอยากจะตัดสดไปเลยนะครับ ง่ายๆไม่ยาก รถออกห้าง3ล้านกว่าตอนนี้เหลืออยู่แค่600,000กว่าบาทเอาง่ายๆเลย 689,000 บาทเตรียมเงินมาแค่นี้ครับขับรถกลับได้เลย ชุดโอนพร้อมนะครับสำหรับรถสภาพนี้ราคานี้ บอกเลยครับหายาก นะส่วนเรื่องการดูแลรักษาอะไรยังไงเนี่ยบอกเลยครับไปดูในรีวิวใน YouTube มีเพียบว่ารุ่นนี้เขาเป็นยังไงบ้าง อึดถึกทนสไตล์โตโยต้าจะได้ความหรูแบบรถยุโรปนะครับ โอเคถ้าใครอยากสอบถามหรือมีอะไรต่างๆอยากจะคุยกันเกี่ยวกับรถคันนี้ก็สามารถ add ไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ